เมื่อสักครู่เราพูดถึงอินเดียใช้ e-payment เป็นอันดับหนึ่งของโลกและเป็นอันดับหนึ่งของเอเชียด้วยเนี่ยนะครับ การท่องเที่ยวของบ้านเราก็จำเป็นต้องพึ่งหาลูกค้าคนใหม่และหนึ่งในนั้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ อินเดีย ได้โปรดเถอะ เป็นลูกค้าท่องเที่ยวเราได้ไหมนะครับ เรื่องราวของอินเดียตอนนี้ถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับว่าที่สุดจะทำมาทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวซึ่งคิดเป็นมูลค่าต่อ จี ดี พี เนี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งไม่น้อยเลยนะครับจะสามารถทำให้ตัวเลขของการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนของหัวก็คือการเดินทางของนักท่องเที่ยวจำนวนคนรวมไปถึงจำนวนของการใช้จ่ายเนี่ยจะพอมาเป็นช่วยชดเชยนะครับให้กับรายได้การท่องเที่ยวของบ้านเราได้หรือไม่โดยเฉพาะในยามที่ขณะนี้นักท่องเที่ยวจีนนั้นไม่เห็นโอกาสเลยนะครับไม่เห็นจังหวะเลยและแทบจะไม่เห็นความเป็นไปได้เลยว่าจะเดินทางกลับมาเที่ยวในประเทศไทยในปีเสือที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับถามว่าทำไมตอนนี้ต้องพึ่งพาคนอินเดียกันเยอะนะฮะเหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับว่าข้อมูลเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้วเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมเอาต้องขอไปเป็นปีนี้เนี่ยนะฮะอินเดียเข้ามาในไทยเป็นอันดับหนึ่ง มันก็เหลือเชื่อนะฮะ ว่าตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยร่วมๆจะห้าเดือนแรกเนี่ย ต่างชาติที่เข้ามาเยอะที่สุดกลับเป็นอินเดียครับมีจำนวน หนึ่งแสนแปดร้อยแปดสิบสี่ คนนะฮะและเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับประมาณ สามพัน คนต่อวันนะฮะ และส่วนใหญ่พอเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเดินทางไปไหนเป็นมากที่สุดหรือว่าภูเก็ต เพราะกว่าสองสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมก็มี หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย คนแล้วที่ไปภูเก็ตอันนี้เรื่องจริงผมเองก็ได้มีโอกาสลงไปทำข่าวที่ภูเก็ตเมื่อประมาณช่วงสอง สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ เราเห็นคนอินเดียเดินเต็มหาดเลยครับคำว่าเดินเต็มหาดนี่หมายความว่าไม่ได้ยกกันมาแบบโอ้โหเป็นหลักล้านคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเดินเต็มหาดหมายความว่าอินเดียมากที่สุดในวงตรงชายหาดไม่ว่าจะเป็นหาดป่าตองก็ดีหาดบางเทาก็ดีนะหาดสุรินทร์อย่างนี้เป็นต้น คือปกติไปเที่ยวเราไม่ค่อยเห็นคนอินเดียเท่าไหร่สำหรับในประเทศไทยหลายสิบปีแล้วล่ะครับเรามักจะเห็นแต่คนจีนนะเรามักจะเห็นแต่คนมาเลเซียทางภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นเรามักจะเห็น ชาวจีนเป็นหลักยุโรปเนี่ยเราก็เห็นจนคุ้นตาคุ้นชินดีนะครับสัดส่วนก็แตกต่างกันไปในแง่จำนวนของนักท่องเที่ยวแต่ว่าอินเดียเนี่ยนะครับ <coughs> ขอแพ้ เห็นน้อยมากประเภทที่จะออกมาเดินตามที่สาธารณะในแหล่งท่องเที่ยวเราจะเห็นคนอินเดียเวลามาเมืองไทยคือการจัดงานแต่งงานครับและโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับเป็นเป้าหมายในการจัดงานแต่งงานใกล้กรุงเทพมากที่สุดก็คือพัทยาที่ชลบุรี ประเภทเรียกว่าจัดงานแต่งงานกันครึ่งเดือนก็มีเดือนนึงก็ดีเหมาโรงแรมยกชั้นแล้วขนแก่เกลือของญาติฝ่ายชายฝ่ายหญิงฝ่ายสารพัดฝ่ายเนี่ยและจัดกันทีเฉพาะตัวงานเนี่ยเจ็ดวันเจ็ดคืนต่อกันก็มีนะฮะทีนี้จากตัวเลขตรงนี้เองเนี่ยนะครับถามว่าทำไมอินเดียจึงเป็นเป้าหมายของคนไทยในปีนี้โดยเฉพาะการท่องเที่ยว คือคนชนชนชั้นกลางอินเดียตอนนี้โตขึ้นมาก แล้วเขาโตขึ้นไม่ใช่แค่จำนวนนะเขาโตในแง่กำลังซื้อต่อหัวของเขาด้วยนะครับเราจะพบอย่างนี้ครับว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ยออกมาใช้เงินนอกประเทศกันมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะเพราะ สองสาม ปีเนี่ยคนชนชั้นกลางนี่นะครับได้รับอานิสงส์จากการที่เศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยปีหนึ่งเขาโต แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่โตสวนกระแสโลกมากนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือปีนี้เนี่ยนะครับประชากรเขาเปลี่ยนสถานะจากชนชั้นกลางล่างขึ้นไปเป็นชนชั้นกลางอันนี้หมายถึงอินเดียนะฮะจากชนชั้นกลางไปปลายขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางตรงกลางเนี่ยนะฮะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้แสดงว่ายกฐานะ รายได้ดีขึ้น รสนิยมก็จะตามมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเริ่มเป็นอย่างนี้เองเนี่ยนะครับชนชนคนชนชั้นกลางในอินเดียที่มีสัดส่วนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะกำลังซื้อมันจะตามขึ้นมาทันทีครับปรากฏว่าสถิติจาก Trading Economics เนี่ยบอกว่ารายได้สุทธินะคือหักกลบลบหนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยรายได้สุทธิส่วนบุคคลที่ใช้ในการใช้จ่ายของคนอินเดียเนี่ยนะครับ โตอย่างก้าวกระโดด มันพุ่งขึ้นสูง ไอ้โตอย่างก้าวกระโดดนี่คือจากสี่ล้านรูปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาเป็นสองร้อยสามสิบล้านรูปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คิดดูสิครับจาก เก้าสิบ มาถึง ยี่สิบเอ็ด นี่ก็ต้องมีรวมๆอย่างน้อย ยี่สิบ ปีเนี่ยโตจากสี่ล้านรูปีต่อปีเป็นสองร้อยสามสิบล้านรูปีต่อปีด้วยนะครับทีนี้พอคนชนชั้นกลางเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยก็เลยจำเป็นที่ต้องมีการดึง คนอินเดียเข้ามาเที่ยวในไทยให้มากยิ่งขึ้น ทีนี้สิ่งที่พบเห็นในขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่าอันนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนหรือว่ามองเฉพาะในด้านลบของเขา พฤติกรรมนิสัยใจคอของชาวอินเดียบางส่วนจะคล้ายคนจีน อันนี้ประสบด้วยตัวผมเองเลยนะฮะเดินทางไปทำข่าวที่ภูเก็ตขากลับนั่งเครื่องบินกลับมา ทันทีที่เครื่องบินลงจอดเข้าสู่งวงทางเดินงวงมาประกบนะ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ต้อนรับบนเครื่องบินก็ประกาศชัดเจนว่าจะมีการเรียกลุกแต่ละที่นั่งทีละแถวห้าแถวตามกฎระเบียบการบินในช่วงที่ควบคุมของโควิด ทันทีที่จอดปั๊บยังไม่ทันอะไรเลยครับหนุ่มอินเดียคนหนึ่งจากกลางเครื่องเดินดุยๆมาคนเดียวเลยฮะเพื่อที่จะออกเป็นคนแรกทั้งๆที่ทุกคนเขานั่งรอให้โฮสเตสนั้นประกาศ มันอาจจะเป็นคนเดียวที่ผมเจอแต่จะไปเหมารวมอย่างนั้นก็ไม่ถูกถูกต้อง แต่มันก็จะกลายเป็นภาพจำขึ้นมาจากหลายคนใน flight เดียวกันแน่นอนครับว่าอะไรกันนี่ นี่เป็นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในโซนเอเชียที่เราเห็นแต่เขาก็จะหวังว่ามีพัฒนาการที่ดีขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับดังนั้นแล้วแน่นอนครับขณะที่ไทยต้องการเม็ดเงินเข้ามา ต้องการฟื้นฟื้นเศรษฐกิจเร็วสุด ต้องการทำให้ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในวงการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้ฟื้นตัวเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นก็จะหวังพึ่งรายได้ตรงนี้เข้ามาเรื่อยๆบางครั้งการมองข้ามพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เกิดความรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนถ้ารับได้ก็จะทำรับไม่ได้เองก็จะมีคำถามเกิดขึ้นตามมาแล้วก็จะตั้งเป็นกระทู้ตามมาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็เป็นที่ชัดเจนครับนาทีนี้ทั่วประเทศนั้นและทั่วโลกกำลังเร่งฟื้นอะไรเร็วที่สุดครับ วงการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวอยากจะฟื้นเร็วที่สุดเพราะมันเป็นเม็ดเงินที่เข้ามาเร็วที่สุดเพราะมันเป็นการพาตัวคนไปใช้จ่ายเงินในอีกสถานที่หนึ่งได้เร็วที่สุด มากกว่าที่จะฟื้นทางด้านของอุตสาหกรรมหนัก ต้นทุนวัตถุดิบตอนนี้เราก็รู้นะครับกำลังเจอปัญหาต้องรอวัตถุวัตถุดิบขาดแคลนเนื่องจากสงครามวัตถุดิบมีราคาแพงเนื่องจากว่ามาตรการการคว่ำบาตรและการตอบโต้กันทางสงครามและยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับสงครามอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งทำให้ต้นทุนในการนำเข้าของประเทศที่ต้องสั่งซื้อเข้ามาผลิตในฐานของแถบเอเชียและอาเซียนมีต้นทุนที่แพงสูงขึ้นและหนีไม่พ้นว่าเมื่อต้นทุนแพงต้องกลับมาขึ้นราคาขาย ดังนั้นทั่วโลกจึงตัดสินใจที่จะกระตุ้นโดยการเน้นท่องเที่ยวเป็นหลัก เพราะการพาคนไปอีกที่หนึ่งและใช้จ่ายมันเกิดกระบวนการใช้เงินตั้งแต่เริ่มก่อนออกเดินทางบนเครื่องบินสู่จุดหมายปลายทางและพักอยู่ตรงจุดหมายปลายทางแล้วกลับมาถึงต้นทางอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่ไทยเองก็หวังนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเข้ามาหมายมั่นปั้นมือนะฮะจนกระทั่งในปีนี้ถูกมองแล้วว่าน่าจะมีตัวเลขถึงประมาณสิบล้านคนเอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยนะฮะ